ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ได้มีการเชิญชวนไปชมไฟประดับ 8 ล้าน 5 แสนดวง ในโครงการราชดำเนินทัศนาประชาสุขใจ สว่างไสวด้วยไฟประดับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่มีระยะทางยาวประมาณ 9 กิโลเมตรเลยนะครับ ที่สามารถดูได้จนถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 24 นาฬิกานะครับ โดยสามารถชมได้หลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณพระบรมมหาราชวัง บริเวณท้องสนามหลวง ถนนราชดำเนิน ถนนศรีอยุธยา และรอบพระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับ ที่สำคัญก็คือนอกจากการได้ชมความสวยงามของแสงไฟแล้ว ยังสามารถถ่ายภาพชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท ที่มีการเปิดรับไปจนถึงวันที่ 7 ตุลาคมเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถส่งไปได้ที่สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ